สวัสดีครับนักเรียนป .สอง ทุกๆคน วันนี้นะครับครูสำเริงทวีสุขนะครับ จะมาสอนวิชาสุขศึกษานะครับ แทนที่สัปดาห์นี้เราจะต้องเจอกันแล้วนะครับที่โรงเรียนนะแต่สถานการณ์โควิด มันยัง รุนแรงอยู่นะครับ โรงเรียนก็ยังไม่ได้เปิดการเรียนการสอน เกิดขึ้นได้นะครับเราก็ต้องมาเรียนไอออนไลน์กันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ นะครับครูสำเริงจะมาพูดถึงเรื่องของ อวัยวะในร่างกายของเรานะครับนักเรียนก็ทราบอยู่แล้วนะครับอวัยวะในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นอวัยวะในร่างกายของเราในภายนอกเช่น ศีรษะหรือผม ตาหูจมูกปากนะครับหรือลำตัว มือ แขนนะครับหรือเท้านะครับนี่คืออวัยวะภายนอกร่างกาย ซึ่ง นักเรียนสามารถ จับแต่ต้องสัมผัสได้นะครับ แต่นะครับในร่างกายของเราไม่ใช่ว่าจะมีแต่อวัยวะภายนอกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันจะรวมไปถึงอวัยวะภายในร่างกาย ซึ่ง จะอยู่ในร่างกายของตัวเรา ซึ่งนักเรียนจะไม่สามารถ ไปจับ ไปแตะไปสัมผัสได้นะครับมันจะอยู่ในร่างกายของเรา นะครับ เช่น นะครับอ่า สมอง อ่าสมองนะครับสมอง เขาบอกว่า เจ้าสมองเนี่ยนะครับนะครับ สมองมันจะเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับ ในระบบประสาท นะครับในระบบประสาทสมองนะครับตำแหน่งก็คืออยู่ภายในกะโหลกศีรษะตำแหน่งสมองก็คืออยู่ภายในกะโหลกศีรษะนะครับลักษณะจะเป็นก้อน นะจะเป็นก้อนเนื้อนุ่มๆนะครับเนื้อนุ่มๆยุ่นๆนะครับ เป็น รอนคลื่นนะครับ สมอง จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับสามส่วน นะครับก็คือหนึ่ง ส่วนหน้า ส่วนหน้าสอง ส่วนกลาง และสาม ส่วนหลังนะครับ เขาบอกว่าหน้าที่ของสมอง นะครับนักเรียนจำไว้นะครับว่าหน้าที่ของสมองก็คือ จะคอยควบคุม การทำงานของร่างกายนะครับหน้าที่ของสมองนะครับจะทำ ในเรื่องของการควบคุมนะครับควบคุม การทำงานของร่างกาย นะครับ วิธีการดูแลรักษาสมอง วิธีการดูแลรักษาสมองก็บอกว่า หนึ่งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับสอง กินอาหารหรือรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับ สาม นอนพักผ่อนนะครับให้เพียงพอเขาบอกว่าการนอนพักผ่อนให้ให้ที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่งวันนะ อย่างน้อย เราจะต้องนอนให้ได้ แปดถึงสิบชั่วโมง ต่อหนึ่งวันนะครับ แปดถึงสิบชั่วโมงนะครับ ต่อไปสี่ เขาบอกว่า ไม่ดื่มสุรา นักเรียนไม่ดื่มสุราอยู่แล้วครูสำเริงไม่ดื่มสุรานะครับไม่ดื่มสุรา บุหรี่ก็ไม่สูบนะครับ หรือ ไม่เสพสารเสพติด นะครับ ห้านะครับระมัดระวัง ไม่ให้ไปโดนของแข็งกระทบ กระแทกบริเวณศีรษะ นะครับเช่นนะครับเขาถึงได้บอกไงว่าเวลา ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์จะต้องใส่หมวกกันน็อก เพื่อป้องกันการกระทบกระแทก ศีรษะของแข็งมากระแทกนะครับเขาถึงได้บอกได้บังคับเลยว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์จะต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ สอง นะครับ หัวใจ หัวใจจะอยู่ด้านไหนครับนักเรียน ทราบไหมครับหัวใจจะอยู่ด้านซ้ายของตัวเรา นะครับจะอยู่ด้านซ้ายของตัวเรา นะครับหัวใจ เป็นอวัยวะที่สำคัญ ที่สุด ในเรื่องของระบบการไหลเวียนโลหิต นะครับถ้านักเรียนไม่หายใจ จะเป็นยังไง นะครับ ตายเสียชีวิตครับอ่าเพราะฉะนั้นหัวใจการทำงานของหัวใจมันจะต้อง